สุขสันต์วันแม่ครับ ผมขอให้คุณแม่ มีความสุขมากๆครับ ผมรัก คุณแม่ครับ
ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันแม่ค่ะ รักแม่มาก รักแม่สวยที่สุดในโลกค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเจสมินสเปอรี่ค่ะ หนูอายุ9 ปีค่ะ หนูเรียนภาษาไทยออนไลน์กับครูโฟล์กรักษ์ไทยค่ะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ หนูขอให้คุณ แม่มีความสุขมากๆค่ะ หนูรักแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเจเจครับ ผมอายุ11ปีครับ ผมเรียนภาษาไทยออนไลน์กับครูฝึกรักไทยครับ สุขสันต์วันแม่ครับ ผมขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆครับ รักแม่ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสุขสันต์วันแม่ค่ะอัลฟี่รักแม่เอมากมากค่ะขอบคุณค่ะ
ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด subscribe นะคะ และยังสามารถติดตามได้ใน Facebook Page เด็กลูกครึ่งเรียนภาษาไทยค่ะ และยังมีอีกช่องทางหนึ่งใน TikTok ช่อง kruFolk UK นะคะ แล้วพบกันค่ะ